วันนี้จะไปเดินตลาดนัดกันค่ะ ก่อนจะไปก็พาแม่
และ
หาหมอตามนัดก่อนค่ะ แม่มาหาหมอฟันค่ะ เปลี่ยนยางจัดฟัน อันนี้เป็นคลิปของเมื่อวานค่ะ แม่เพิ่งตัดต่อเสร็จ น้องโฟกัสก็เลยได้มาพากย์เสียงลงวันนี้ ตลาดนัดที่เราจะมาเดินวันนี้ ก็คือตลาดนัดวัดโกกาก ตลาดนัดวันเสาร์ค่ะน้องโฟกัสชอบมาเดินมากเลยค่ะ ของเยอะมาก วันนี้ก็มากันสามคนนะคะ พี่เฟรมไม่ได้มาด้วย พี่เฟรมบอกว่าจะเฝ้าบ้าน แม่กับน้องโฟกัสก็เดินกันหลายซอยเลยนะคะ คือของเยอะจริงๆไม่รู้จะซื้ออะไรก่อนดี
อืม
พวกผักอะไรอย่างนี้ก็ถูกมาก
ดี
กำละห้าบาทสิบบาท กำอย่างใหญ่เลยค่ะ แม่ก็พาน้องโฟกัสเดินหาร้านห่อหมกร้านขายลาบเป็ด
กับ
แต่ก็หาไม่เจอค่ะ เหมือนเขาจะไม่มาขายค่ะวันนี้ ช่วงนี้ก็เป็นหน้ามะม่วง ตามร้านผลไม้ ก็เห็นขายกันแทบทุกร้านเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะม่วงเขียวเสวย กับมะม่วงแก้วขมิ้น
กับ
ตอนนี้น้องโฟกัสกับแม่ ก็เดินผ่านมาหลายร้านแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้อะไรเลยแม่ก็มาเจอมะม่วงแก้วขมิ้นร้านนี้กิโลละสิบห้าบาท
แล้วแม่ ค่ะ
แม่ก็เลยซื้อมาสามกิโลแต่ลูกสวยๆเลยนะคะ
มีแต่
แม่บอกว่าจะเอาไปทำมะม่วงหนึบให้น้องโฟกัสกับพี่เฟรมกิน ร้านนี้ก็ขายของหลายอย่างเลยค่ะ พริกขี้หนูสวน
ค่ะ
กล้วยชะอม แบบนี้ก็มี แล้วก็จะแวะซื้อแอปเปิลร้านนี้ด้วยค่ะ
แอป
ลูกละสิบบาท แม่ก็เอามาสิบลูก หนึ่งร้อยบาทพอดีค่ะ ลองชิมดูแล้วนะคะ หวานกรอบดีมากค่ะ แล้วก็มาต่อที่ร้านยำลูกชิ้น ไม้ละห้าบาทค่ะ ชอบกินมากๆ มาตอนไหนคือไม่พลาดเลยนะคะ ร้านนี้บาร์บีคิวร้านนี้ก็อร่อยค่ะ น้องโฟกัสก็จัดมาเลยห้าไม้ พอออกมาจากร้านบาร์บีคิว พ่อก็ชวนกลับบ้านเลยค่ะ เพราะฝนกำลังจะตก มันมืดครึ้มมาแล้วเสียดายค่ะ
เสีย
เดินยังไม่ทั่วเลยเป็นไรค่ะ
แต่ก็ไม่
วันเสาร์หน้าค่อยมาใหม่ก็แล้วกันกลับยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะ
ขับรถ
ฝนก็ตกลงมาอย่างแรงเลยวันนี้ขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ วัน
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ